สวัสดีครับ เนื่องจากนะครับมีคนสอบถามกันว่าใน CLE เนี่ย เวลาอยากดู YouTube อยากเล่นแอปต่างๆเนี่ยทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องมาที่หน้าจอเลยครับผม เราจะเห็นหน้าจอกลางเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย นี่ครับเลือกตรงนี้เลยครับผม จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะทำอย่างนี้เนี่ยจะต้องแชร์ hotspot นะครับ ไม่ว่าจากเป็นจากมือถือหรือว่าจากเน็ตบ้านนะครับ ได้หมดเลยอ่ะสมมุติอยากดู YouTube พิมพ์เลย อ่า ขึ้นเรียบร้อยครับผม กดเข้าไปเลยฮะ นี่ หลังจากนั้นก็คือค้นหาได้เลยว่าอยากเล่นอะไร อ่ะ สมมุติผมเอาแบบเพลง โอเค อ่ะ สมมุติเป็นอันนี้นะฮะ ถ้าถ้าเกิดเรา sign in นะครับ เป็นตัวพรีเมียมของเราเนี่ย ก็คือจะไม่มีโฆษณาเลย ปึ๊บ แล้วก็สามารถกดเล่นในตัว YouTube ตรงนี้ได้เลย นี่ แล้วก็อยากให้ฟังเครื่องเสียงครับ เนื่องจากเครื่องเสียงเป็นตัว Burmester ครับ กระหึ่มมากเลย เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวโชว์ตรงหน้าจอตรงนี้ให้ดู
Hold me close till I get up.
เครื่องเสียงก็จะกระหึ่มมากเลยครับ
Side.
อ่า หมดข้อสงสัยแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็คือคอมเมนต์ไว้ได้ตลอดเลยครับผม เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบให้แบบนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ